ทุกคนมาทางนี้แล้วค่ะ วันนี้เขามีการอัปเดตใหม่ครั้งใหญ่มากเลย
มีการอัปเดตใหม่อย่างนั้นเหรอพี่ฝน
ใช่ มีการอัปเดตใหม่อยากจะบอกว่า มีแต่ของสวยๆทั้งนั้น แถมมีร้านเปิดใหม่ด้วย
มีร้านเปิดใหม่อย่างนี้ต้องมีร้านทำอาหารอร่อยๆแน่นอนเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้รีบไปกันเถอะ
นี่ไงมีการอัปเดตใหม่ต้องสองที่เลยนะพี่ฝนนะ
อัปเดตใหม่ทั้งสองที่อย่างนั้นเหรอครับ จอร์จคิดว่านะครับ ตอนนี้พวกเราจะต้องรีบรับกล่องของขวัญมาแล้วล่ะครับ
กล่องของขวัญอพาร์ตเมนต์ House and Shop Maker อย่างนั้นเหรอ
อย่าบอกนะว่าเราสามารถสร้างบ้านแล้วก็เปิดร้านขายของไปได้ด้วยอย่างนั้นเหรอ
ถ้าเป็นแบบนี้ก็ดีมากเลยนะพี่ฝนนะ
งั้นรีบรับของขวัญมาเลย
กดรับของขวัญเลยละกันพี่ฝน
นี่ไงเราได้กล่องของขวัญใบใหม่แล้วนี่ก็อพาร์ตเมนต์ใหม่อย่างนั้นเหรอ
ทำไมไม่เปิดไฟก่อนเข้ามาเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะ เปิดไฟยังไม่ได้เหรอ
เรายังไม่ได้ติดไฟจะไปเปิดไฟได้ยังไงกัน
จริงด้วย นี่คืออะไรนะพวกเรา
กล่องของขวัญใหม่
กล่องของขวัญใหม่น่ารักจังเลย
พี่ฝนรับของขวัญเลย
นี่ไงกดรับของขวัญ ว้าวเขามีอพาร์ตเมนต์ใหม่สุดหรูหราเปิดออกมา
อุปกรณ์จัดตกแต่งอพาร์ตเมนต์นี่นะ
จริงด้วยมีตั้งหลายกล่องแน่
นี่ไงโต๊ะโซฟาโซฟาเดี่ยวมีเก้าอี้ด้วยพี่ฝน
มีเก้าอี้แล้วก็มีวอลเปเปอร์ใหม่ด้วยหรือเปล่า
น่าจะใช่นะดูโซฟาแบบนี้ดิสวยจังเลย
ใช่สวยมากเลยแล้วนี่คืออะไรอ่ะ
น่าจะเป็นกระดานที่เอาไว้สำหรับทำเมนูหรือจดบันทึกอะไรบางอย่างอะนะ
จริงด้วยแฮะเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าเรารีบเปิดกล่องของขวัญแล้วก็จัดอพาร์ตเมนต์ใหม่ดีกว่านะ
มีโต๊ะแบบแปลกๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะ
มีโต๊ะกระจกแล้วก็นี่โซฟานั่งสบายมากเลย
บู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 
โบ้ปุ๊กปิ๊กว่าไงอ่ะ
ฉันต้องบอกว่าโบพูดว่ายังไงไม่ใช่เหรอ
<laughs> เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กโบ้ว่าไงอ่ะ
โบบอกว่ามีต้นไม้ด้วยชอบจังเลยครับ
ต้นไม้อย่างสวยเลยทำให้บ้านของเราดูอบอุ่นนี่โซฟาสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยแฮะ
เปลี่ยนสีได้ด้วยแล้วก็มีหมอนให้ฉันมาเล่นหลายแบบเลย
สุดยอดไปเลยแบบนี้พวกเราสบายแล้ว
บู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 
<laughs> ดีจังเลยนะมีของประดับตกแต่งบ้านอ๋อนี่ไงฉันรู้แล้วเราสามารถติดรูปภาพไว้ที่บอร์ดข้างหลังนี้ได้นะ
เป็นรูปภาพของคนที่มารับประทานอาหารในร้านอย่างนั้นเหรอพี่ฝน
ในร้านนี้ไม่ใช่ร้านอาหารแล้วล่ะ
อ้าวแล้วจะเป็นร้านอะไรถ้าไม่ใช่ร้านอาหาร
พี่ฝนคิดว่าเราน่าจะได้รับกล่องของขวัญใบใหม่มาเพิ่มอีกด้วยนะ
งั้นเหรอแต่จะว่าไป ม่านที่ฉันก็ไม่เคยเห็นมาก่อนด้วย
นี่ไงกล่องของขวัญที่ฉันบอกกล่องของขวัญใบใหม่จะได้อะไรมา
ทำไมกล่องของขวัญใบนี้ถึงมีรูปกรรไกรด้วยเนี่ย
หรือว่าร้านนี้จะเป็นร้านตัดผมหรือเปล่า
ร้านตัดผมอย่างนั้นเหรอกำลังอยากจะเปลี่ยนทรงผมใหม่อยู่พอดีเลยเชียว
นี่ไงเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวพี่ฝนรับกล่องของขวัญมาแล้วก็จะประดับตกแต่งบ้านให้กลายเป็นร้านตัดผมด้วยก็แล้วกันนะ
นี่พี่ฝนจะเปิดร้านเสริมสวยอย่างนั้นเหรอ
ใช่ ดูสิมีโซฟาน่ารักจังเลย
ไม่เคยเห็นโคมไฟแบบนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย
โคมไฟที่เป็นรูปโบอย่างนั้นเหรอ
นี่อะไรพี่ฝน
นี่คือทรงผมใหม่
นั่นคือวิกผมใหม่เหรอ
ใช่น่ารักจังเลยแล้วที่สำคัญเราสามารถปรับเปลี่ยนม่านแล้วก็วอลเปเปอร์มีหลากหลายแบบด้วยนะ
อุปกรณ์ที่เขาให้มานี่เยอะมากๆจนไม่รู้จะไปจัดตรงไหนมั่งเลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรมีเยอะดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้นี่เลยผ้าที่สำคัญนะเราจะต้องนำไปแขวนให้ถูกที่ด้วย
ผ้าเนี่ยนะ
ใช่แล้วก็มีไดร์เป่าผม
ไดร์เป่าผมอันนี้คือครีมอะไรบางอย่างเนี่ย
น่าจะเป็นน้ำมันบำรุงผมแน่นอนแหละ
อ๋อที่เวลาเราจัดตกแต่งทรงผมอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วก็มีครีมเปลี่ยนสีผมไม่ใช่สิสเปรย์เปลี่ยนสีผมนะ
มีของเยอะแยะเต็มไปหมดดูตู้นี่ดิอย่างเท่เลยอะ
ตู้เป็นรูปโบด้วยแฮะ
กำลังจะบอกเลยว่าเป็นรูปผีเสื้อกลายเป็นรูปโบไปซะแล้ว
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
กรรไกร
ไม่ใช่ นี่คือเครื่องอบผม
ไหนเครื่องอบผม
นี่ไงเครื่องอบผม
อ๋อ นี่คือเครื่องอบผมงั้นเหรอ
ใช่แล้วที่สำคัญเราสามารถนั่งตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนทรงผมใหม่ได้ด้วย
ตกลงนี่เขาเอาไว้อบผมหรือว่าเอาเปลี่ยนทรงผมอะ
น่าจะเปลี่ยนได้ทั้งสองอย่างแล้ว
โบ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 
บุ๊กปิ๊กบอกว่าไงอ่ะ
โบบอกว่าตรงนี้เป็นจุดพักรอใช่ไหมเนี่ย
น่าจะใช่นะเราสามารถเปลี่ยนสีเปลี่ยนวอลเปเปอร์เปลี่ยนสีพื้นได้ด้วย
สวยมากๆเลยนะมีต้นทานตะวันใส่อยู่ในกระถางต้นไม้ด้วย
น่ารักจังเดี๋ยวพี่ฝนขอปรับปรุงร้านให้สวยๆหน่อยก็แล้วกันนะ
ตอนนี้สีออกเป็นโทนชมพูฟ้าเลยนะพี่ฝนนะ
งานตรงนี้เป็นสีเหลืองด้วยดีกว่า
ด้านหลังนั่นมีรูปดาราที่มาทำผมด้วยอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ใช่เป็นวอลเปเปอร์แล้วก็เป็นรูปภาพตัวอย่างทรงผมใหม่ๆสวยๆไง
มีทรงผมสีแดงเหมือนของพี่ฝนด้วยนะอยู่ด้านหลังนะฉันเห็น
จริงเหรอ
แต่ว่าเป็นทรงผมอีกแบบหนึ่งเป็นเหมือนมัดๆอ่ะ
เป็นผมยาวไง
แล้วพี่ฝนคิดจะเปลี่ยนทรงผมมั่งหรือเปล่าเนี่ยฮะ
เปลี่ยนทรงผมอย่างนั้นเหรอ
ก็ดีเหมือนกันนะพี่ฝนนะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เริ่มต้นจากนี่เลยพี่เอกก่อนเลยก็แล้วกัน
ดีเลยพี่เอกกำลังอยากเปลี่ยนทรงผมเลยเดี๋ยวพี่เอกจะเป็นลูกค้าคนแรกให้นะพี่ฝนนะ
จริงเหรอ
ขอเป็นทรงเท่ๆเลยนะ
ส่งเท่ๆได้เลยเพราะฉะนั้นมาทางนี้เร็วเข้าโบ้ปุ๊กปิ๊ก
อ้าวเดี๋ยวก่อนดิพี่เอกยังไม่ได้เปลี่ยนเลยพี่ฝนไปใช้เครื่องอบผมก่อนแล้ว
นี่ไงทรงผมมาใหม่อย่างสวยเราสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยสีฟ้าก็มีสีชมพูก็มาเปลี่ยนเป็นสองสีได้ด้วยนะขอบอก
นี่พี่ฝนทำผมไล่เป็น layer สามสีเลยนะเนี่ย
น่ารักจังเลยฉันไม่เคยเปลี่ยนสีผมมาก่อนนะพวกเรา
แบบนี้ก็เท่ดีเหมือนกันนะ
ใช่แถมทรงผมที่มาใหม่น่ารักมากๆเลยนี่คือครีมบำรุงผม
ครีมบำรุงผมงั้นเหรอ
น่าจะเป็นน้ำมันบำรุงผมมากกว่า
มีสเปรย์ให้พ่นด้วยนะ
แล้วก็นี่คืออะไรอ่ะ
ไม่แน่ใจพี่ฝนลองเอามาทาผมดูดิ
เดี๋ยวก่อนนะอ๋อนี่นี่ฉันรู้ฉันรู้
ทาหน้าไปซะแล้ว
ใช่ทาหน้าออกมาแล้วดูสวยเลย
เดี๋ยวก่อนพี่เอกมีผมสีฟ้า
ผมสีฟ้าทรงใหม่เปลี่ยนสีได้ด้วย
ไม่ชอบสีน้ำตาลน่ะ
สีชมพู
สีชมพูก็เท่ดีเหมือนกันนะ
วันนี้พี่ฝนแล้วก็พี่เอกสนุกมากเลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะจอร์จได้เปลี่ยนทรงผมใหม่อย่างเท่เลยอะ
นี่ไงทรงผมที่เป็นรูปโบก็มา
แบบนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะมีเครื่องนี้เครื่องเดียวดีจังเลย
เราสามารถมองกระจกได้ด้วยแฮะ
ดูสิพี่เอกหน้าตาเปลี่ยนไปเยอะเลยนะเนี่ย
ใช่พี่ฝนก็หน้าตาเปลี่ยนไปเยอะเลยแต่แบบว่ายังน่ารักอยู่นะ
ใช่แล้วพวกเราก็ยังน่ารักอยู่เหมือนเดิม
<laughs> ชมชมตัวเองก่อนก็แล้วกัน
อืมชมตัวเองกันเฉยเลยสองคนนี้
เป็นยังไงบ้างวันนี้เราจัดร้านแล้วก็อพาร์ตเมนต์ออกมาได้อย่างสวยแล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็จะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย